วันนี้ก็เป็นกิจกรรมวันที่2นะครับ ศูนย์อนามัยที่ 4 สระบุรีก็มา จัดกิจกรรมนะครับ ในการที่จะ มาแนะนำนะครับ ในการส่งเสริมสุขภาพนะครับ หลายท่านอาจจะได้มีโอกาสได้แวะเวียนได้รับฟังเกี่ยวกับเรื่องของการป้องกันตนเองจากโรคมะเร็งเต้านมในเมื่อวานแล้วนะครับ เราจัดวันที่ 6 และก็วันที่ 7 วันสตรีสากลวันพรุ่งนี้ครับ วันที่ 8 มีนาคมนะครับ เราก็คงจะมานำเสนอแล้วครับว่าเราจะดูแลสุขภาพร่างกายของเราอย่างไรบ้าง ในส่วนของโรคมะเร็งเต้านมนะครับ สตรีที่อายุ 35 ปีขึ้นไปความเสี่ยงก็เริ่มเยอะ นะครับ เพราะฉะนั้นการตรวจร่างกายด้วยตัวเองนะครับ ตรวจเต้านมด้วยตนเองก็เป็นประเด็นสำคัญ โรคมะเร็งเต้านมนะฮะกับโรคในส่วนของมะเร็งปากมดลูกนะครับ ปัจจุบันก็ได้รับความสนใจอย่างมากเลย กับการที่เราสามารถที่จะใส่ใจดูแลสุขภาพเราได้มากยิ่งขึ้น ในส่วนของมะเร็งปากมดลูกเอง เด็กเล็กๆ ปัจจุบันก็มีการรณรงค์ให้ฉีดวัคซีนป้องกันมะเร็งปากมดลูก ในส่วนของคนโตก็มีนะครับวัยทำงานนะครับ และที่สำคัญเลยก็คือว่าใน ส่วนของมะเร็งเต้านม ก็เป็นอีกหนึ่งโรคที่เราสามารถที่จะคัดกรองได้ด้วยตนเองนะครับ ตรวจเต้านมด้วยตนเองครับ ก็จะเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ตรวจทุกๆเดือนนะครับ 7 ถึง 10 วันหลังมีประจำเดือนนะครับ หลังมีประจำเดือน 7 ถึง 10 วันในสตรีที่อายุ 20 ปีขึ้นไป ถ้าหากว่าพบความผิดปกติ ซึ่งก็ต้องบอกว่าความผิดปกติก็จะมีก้อนนะครับ ซึ่งก้อนที่ว่าเนี่ยก็จะเกิดจากหลายสาเหตุด้วยกัน ทั้งในเรื่องของก้อนซีสต์ก้อนไขมัน ก้อนแคลเซียมนะครับ หรืออาจจะเป็นมะเร็ง ตรวจก่อนเจอก่อนพบหมอก่อนนะครับ แล้วเราก็อาจจะมาร่วมกันพิจารณาว่าจะปล่อยไว้อย่างนั้นหรือนะจะเอาออกดีนะครับ ถ้าเป็นเนื้อร้ายเป็นมะเร็งเจอก่อนโอกาสในการรักษา ก็จะมีค่อนข้างเยอะ จากสถิติครับที่ได้พูดคุยสอบถามกันมาสำหรับคุณสุภาพสตรีที่ไปพบหมอว่าเต้านมของตัวเองเนี่ยไม่ปกติแล้วล่ะ ก็มักจะเจอก้อนสีผิวของเต้านมเปลี่ยนไปจากเดิม และที่สำคัญครับมักจะเจออาการแล้วไปพบหมอเมื่อระยะ 2 ปลายปลายบางท่านก็ระยะ 3 ต้นๆนะครับ ซึ่งก็เป็นที่น่ากังวลครับ เพราะแผนการรักษาก็จะต้องวางแผนตาม ก้อนที่ได้เนื้อร้ายที่เป็นนะครับรวมถึง ระยะของโรคที่เราเจอก่อนโอกาสในการรักษาได้อย่างดีก็มีเยอะขึ้นนะครับในส่วนของโรคมะเร็งเต้านมการรักษาปัจจุบันก็มีหลากหลายครับนะครับมีทั้งในส่วนของการฉายรังสีเคมีบำบัดรวมถึงการผ่าตัดซึ่งปัจจุบันถ้าเจอในระยะแรกเริ่มนะครับระยะ ที่ไม่มากการผ่าตัดแบบเก็บสงวนเต้านมไว้ ก็สามารถที่จะทำได้นะครับเพราะฉะนั้นครับการตรวจเต้านมด้วยตนเองก็เลยเป็นเรื่องที่สำคัญ นะฮะทุกๆเดือนครับ 7-10 วันหลังจากมีประจำเราไม่ตรวจตอนช่วงที่มีประจำเดือนนะครับเนื่องจากว่าบางทีเราคลำอาจจะ ตกใจเจอลักษณะเป็นไตลักษณะแข็งนะครับของเต้านมนะฮะเราก็ให้ตรวจหลังจากมีประจำเดือนแล้วเนี่ยนะครับ 7-10 วัน นะครับตรวจทุกๆเดือนในสตรีที่หมดประจำเดือนแล้วเราก็จะบอกว่าโอ้ก็สามารถที่จะตั้งวันในการตรวจได้นะครับบางทีก็ตรวจวันสิ้นเดือนบางคนก็ตรวจพร้อม วันลอตเตอรี่ออกนะครับก็สามารถที่จะดูแลร่างกายของตนเองได้ ความผิดปกติที่พึงสังเกตฮะ นะครับก็จะมีในส่วนของ ลักษณะการดึงรั้งของเต้านมที่ไม่ปกติเวลาชูแขนขึ้นแล้วการทิ้งหย่อนตัวของเต้านมทั้งสองข้างมันไม่ปกติฮะโดยปกติมันไม่เท่ากันอยู่แล้วล่ะเหลื่อมกันเล็กน้อยแต่บางทีเนี่ยเวลายกแขนขึ้นแล้วรู้สึกว่ามันเกิดการดึงรั้งมันเจ็บนั่นแสดงว่ามันไม่ปกติเวลาเราคลำครับ3นิ้วนะครับสัมผัสด้วยแรงกดนะครับตื้นกลางลึกซึ่งอยากรู้ตื้นกลางลึกเป็นอย่างไรก็มาที่บูธด้านหน้ามีเต้านมจำลองให้นะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ มะเร็งจำลองด้วยลองมาคลำดูเราเจอครบ5ก้อนหรือเปล่าเราใส่ไว้5ก้อนนะครับบางทีเราเจอ1ก้อน2ก้อนมากสุดที่มาคลำกันดูตั้งแต่เมื่อวานสูงสุดที่เจอเราเจอแค่3ก้อนครับอีก2ก้อนเราคลำไม่เจอเนื่องจากว่าการใช้น้ำหนักในการกดรวมถึงการกดที่ไม่ต่อเนื่องนะครับบางทีนี่เราคลำแบบไม่ต่อเนื่องละบางจุดไปนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยลองมาฝึกกันดูตรวจกระเต้านมได้ตรวจกระเต้านมจำลองได้เวลาเราไปตรวจกับ เต้านมของตนเองนะครับก็จะสามารถที่จะตรวจได้อย่างดี นะครับสังเกตความผิดปกติของตัวเองนะครับบางทีเนี่ย มีเป็นน้ำเป็นสิ่งคัดหลั่งออกจากหัวนม นะครับโดยปกติเราจะพบกรณีนี้ในช่วงที่อายุมากๆ55 ปีขึ้นไป นะครับ บางท่านก็บอกว่าโอ้โห เริ่มกลับมาเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งแล้วมีน้ำนมออกมาไม่ใช่น้ำนมนะครับอันเนี้ยต้องไปหาหมอนะครับไปพบแพทย์เพื่อที่จะตรวจดูความผิดปกตินั้นๆเพราะโดยปกติถ้าไม่มีบุตรนะจะไม่มีน้ำอะไรออกมาจากบริเวณหัวนม บางท่านก็บอกว่าเอ๊ะหัวนมอยู่ดีๆก็มุบบุ๋มหายไปมันเกิดจากการดึงรั้งนะครับของเนื้อร้ายที่อยู่ภายในนะครับบางทีเราก็ไม่ได้ใส่ใจนะครับเกิดการดึงรั้งแล้วก็บอกโอ้โหนมบอดนะฮะก็ต้องบอกว่าไม่บอดนะฮะถ้าจะบอดบอดมาตั้งแต่สาวๆนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้มีความสำคัญ นะครับเวลาเรายกแขนชูขึ้นการทิ้งหย่อนของ เต้านมทั้งสองข้างนะครับก็ต้องดูว่าเท่ากันไหมนะครับบางทีไม่เท่ากันนะฮะลองมาทดสอบกันได้นะครับมีเต้านมจำลองอยู่3เต้าฮะพร้อมกับมีตุ๊กตาที่อยู่ด้านหน้าผมนี่ก็มาฝึกการใช้นิ้วคลำดูใช้น้ำหนักมือแบบไหนคลำแบบไหนนะครับตื้นกลางลึกเป็นยังไงน้ำหนักมือที่จะต้องกดนะครับแต่จะบอกว่าการใช้น้ำหนักมือการตรวจง่ายตรวจยากก็จะขึ้นอยู่กับสรีระของคุณสุภาพสตรีด้วยบางทีเนี่ยมีเนื้อหน้าอกมากนะครับเวลาเราตรวจการใช้แรงนะครับการจับการคลำก็อาจจะต้อง ใช้แรงที่เพิ่มขึ้นนะครับ สนใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพครับ ไม่ใช่เรื่องโรคมะเร็งก็แวะมาถามกันได้นะครับอย่างบูธที่อยู่ร่วมกับผมนี่จากโรงพยาบาลวังน้อยสำหรับหลายท่านอยากปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องการเลี้ยงลูกด้วยนมแม่เห็นตุ๊กตาน่ารักน่ารักนะครับมาซ้อมอุ้มกันได้ก่อนนะฮะในการที่จะวางแผนในการดูแลนะครับเด็กน้อยลูกน้อยนะครับก็จะช่วยได้นะฮะ